ณที่แห่งหนึ่งที่มีฆ้องและกลองอยู่หน้าบ้าน ที่นี่เป็นดินแดนแห่งเมืองยโสธร เป็นดินแดนแห่งเมืองคางคกพญาคางคากนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมมาเจอของอยู่หน้าบ้านจำนวนเยอะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นฆ้องเป็นกลองแล้วก็ระฆังที่ทำประยุกต์ใช้ทำด้วยถังแก๊สอะไรประมาณนี้ถังแก๊สรถยนต์แล้วก็สามารถมาประยุกต์ใช้เป็นระฆังดีมันสวยงามมากนี่ครับที่จังหวัดยโสธรส่วนอยู่ที่ตำบลอะไรผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเป็นคนต่างจังหวัด ผมผ่านมาทางนี้ก็เลยมาเจอก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู ซึ่งโอ้โหนี่มันเป็นงานฝีมือชัดๆดูการทำของของเขาที่มันช่างสวยงามมากครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับโอ้โหนี่ครับไม่ว่าจะเป็นกลองไม่ว่าจะเป็นหลากหลายอย่างครับโอ้โหนี่ครับกลองสวยๆนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเขาน่าจะขายแน่นอนเลย ถ้าใครสนใจก็ลองสืบเสาะหาข้อมูลดูที่จังหวัดยโสธรนะครับพ่อแม่พี่น้อง